พิธานพาณิชย์และโรงพยาบาลกรุงเทพเล็งเห็นความสำคัญการลดอุบัติเหตุจับมือทำ MOU โครงการอุบัติเหตุ GET แล้วแก้ได้ พร้อมเปิดตัวบัตร Privilege Card พิธาน and BHH บริษัทพิธานพาณิชย์จำกัดนำโดยนายธรรมนูญโกวิทยา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพิธานพาณิชย์ และนายแพทย์อรุณกิจมหาตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของการลดอุบัติเหตุจากรถ และความรู้เรื่องการใช้สิทธิพรบกับโรงพยาบาล จึงได้จัดโครงการให้ความรู้เรื่องอุบัติเหตุ GET แล้วแก้ได้ เพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุจากรถ การดูแลรถหลังจากประสบอุบัติเหตุสำหรับผู้ใช้รถได้เหมาะสมและปลอดภัย และเพื่อตอบแทนลูกค้าของบริษัทพิธานพาณิชย์และโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ จึงเปิดตัวบัตร Privilege Card พิธาน and BHH เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางเข้าถึงการบริการได้เร็วยิ่งขึ้น ในการรับคำปรึกษาเรื่องสุขภาพ เรื่องรถและการใช้สิทธิพรบที่โรงพยาบาลหากเกิดอุบัติเหตุ
โครงการที่ร่วม
โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ
กับชุมชนมันเป็นโครงการที่เรา
ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเลยนะคะ
ทำมาหลายสิบปีแล้ว
เรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะข่อเรียนเชิญคุณสันทัศน์วิทยาสิงห์นะคะผู้จัดการสาขาหาดใหญ่บริษัทโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ
ตั้งแต ปู่หลวงพิธานนะครับ จนมาถึง ผมเนี่ยมันเป็นโครงการที่ บริษัทกำหนด ให้ทำ CSR กับชุมชน
และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณจารึกสุวรรณการค่ะ
นะครับแล้วบริษัทที่ จะช่วยเหลือสังคม
ผู้ช่วยผู้จัดการแผนกตัวถังและสี
ให้มีสิ่งที่ดีๆขึ้นให้ความรู้มากขึ้นเพื่อจะเอาความรู้ที่ไปใช้
บริษัทพิธานพาณิชย์จำกัดฝ่ายรถยนต์โตโยต้าค่ะ
ให้เป็นประโยชน์ ให้
เรียนเชิญนะคะ
ช่วย ครอบครัวตัวเอง
และเรียนเชิญ
ช่วยชุมชนตัวเอง
นางสาวกีรติการ
นะครับแล้วช่วยเพื่อนๆฝูง
สุวรรณชาตรีด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ต่างๆเนี่ยมันเป็นโครงการที่ มานานแล้ว อันนี้เป็นโครงการสำคัญกับเราเหมือนกัน ว่าในทางเราเราก็จะให้ความรู้นะครับ
นะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ในด้านสุขภาพรถยนต์ นะครับ แล้วว่าควรจะทำอะไรแล้วเกิดอุบัติเหตุ
เรียนเชิญขึ้นบนเวทีนะคะ
แล้วปกติแล้วควรจะทำอะไรที่ทำขับขี่โดยปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
แล้วส่งเสริมให้พวกเราทุกคน
เรียนเชิญนะคะคุณหมอ
รู้กฎหมายนะครับ
นั่งได้เลยนะคะ
แล้วทำตามกฎหมายให้เคร่งครัดเพื่อจะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเสวนากันนะคะในหัวข้ออุบัติเหตุกันต่อนะคะ
นำไปสู่ความปลอดภัยของเราทุกคน ก็ข้อกล่าวไปแล้วก็มีบางส่วนก็ 10% บางส่วนก็ 15% นะครับ ทั้ง
นะคะเรียนเชิญนะคะ
BP ห มายถึง Border and Paint อู่สี
เดี๋ยว จะถามคุณหมอก่อนนะคะ
แล้ว GS มี General Service หมายถึงว่าการซ่อมทั่วไป
คุณหมออยู่ไกลจังเลยค่ะ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะตรงไหนก็ได้นะคะ
นะครับ พวกนี้เราก็จะมี ตามที่เขาประกาศไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศจะ
จาก
ถามคุณหมอก่อนแล้วกันนะคะสำหรับ
ประเทศไทยนะครับมี อุบัติการเกิดอุบัติเหตุสูงมาก
เมื่อผู้
แล้วก็
ประสบอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ
อัตราการเสียชีวิตสูงมากนะครับ
เขาควรจะทำยังไงเป็นสิ่งแรกคะเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยค่ะถ้าเขามี
โครงการนี้เนี่ยเราจะทำให้มีการ สร้างกลุ่ม ของ
เหมือนได้บัตรตัวนี้ไปอะค่ะ
ผู้ใช้รถ ใช้ถนนนะครับ
ขอบคุณครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
กับเรียนท่านประธานนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
จะตกใจนะครับ ไม่ทราบว่าจะทำอะไรนะฮะอันนี้พอถ้าอยู่ในกลุ่มเนี่ย
ก็วันนี้ ต้องเรียนว่า
ค่ะ
เรามีไลน์กลุ่มแล้วก็มี
ณบรรยากาศ
เยอะ
ตัวบัตรเนี่ย
อบอุ่นมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำให้ สมาชิกเนี่ย
คงไม่ได้เป็นบรรยากาศของการประสบภัยใช่ไหมครับ
มีช่องทางที่จะปรึกษา
ใช่ค่ะไม่
วันนี้
ว่า
ค่ะไม่
เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้เนี่ยควรจะทำ
ทุกคนสุขภาพดีนะคะ
สุขภาพดี
ยังไงนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นการตัวบัตรก็จะเป็นตัวเตือนว่า
แต่ประเด็นสำคัญคือ หากเจอผู้ประสบภัยนะครับสิ่ง
ใช่ค่ะ
ทุกครั้งที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ใดบ้างที่เราเองนะครับประชาชนทั่วไปจะต้อง
มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุครับผมครับ
<laughs>